เพราะว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นอันอันอันแรกที่ตื่นเต้นคือที่พารากอนเพราะว่า
ค่ะ
เรายังไม่เคยไปที่พารากอนเลยครับแล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ใกล้ชิดกันมากเลยครับยังยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะ คุณใส่พี่เบิร์ดก็คงจะคุยไปเรื่อยๆเลยครับเพราะว่า
อืม
มีเรื่องจะคุยแล้วก็มีเพลงที่จะร้องเยอะแยะมากมายแล้วก็ น้องๆขอมาเพียบเลยนะครับยัง
อืม
เรายังตกลงกันไม่ได้เลยว่าจะเอาเพลงไหนบ้างเพราะมันเยอะเหลือเกินนะครับแล้วก็
อืม
จะจะพยายามร้องให้เยอะให้มากที่สุด
อืม
อันนี้เป็นเพลงที่แฟนๆ request มา
Request ครับแล้วก็ one one ticket one vote ขอบใจจริงๆเนี่ยมามาแรงมากนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเพลงที่มาแรงมาก
อือหือ
วันนี้ดีใจอ่ะทุกคนมาแล้วก็ มาไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มาฟังเพลงด้วยกันเอ๊ะดีใจ
อืม
list ที่ที่จะได้เล่นในคอนเสิร์ตนี้มันมีเพลงอะไรบ้างไหมเปิดเผยได้ไหมคะอะไรอย่าง
อืม ก็ขออะไรมาเนี่ยพี่เบิร์ดเล่นหมดเลย
ค่ะ
อืม
และยังมีสดๆบนนั้นด้วยนะครับ
อืม
นอกจากจะมีเป็นเป็นเป็น one ticket one vote แล้วเนี่ยก็ ในช่วงโตเนี่ย พี่เบิร์ดว่าร้องกัน ยาวแน่ๆเลยเพราะว่าต่างคนพี่เบิร์ดก็ชอบร้องโตก็ชอบเล่นครับแล้วก็ขอกันมาตอนนั้นพี่เบิร์ดว่าน่าจะสนุก
อืม
อันนี้ถือเป็นความตื่นเต้นถือเป็นความใหม่ในคอนเสิร์ตนะคะ
โหมันตื่นเต้นมันใหม่แล้วก็คือคือทุกทุกทุกครั้งก็ตื่นเต้นนะครับแต่คราวนี้เนี่ยรู้สึกว่ากับ orchestration ด้วยนะครับกับน้องโหน่งที่มาช่วยมาช่วยเป็น เรื่องดนตรีแล้วก็เพราะมากครับคือคือนักร้องมันจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรตื่นเต้นไปเท่ากับ เมื่อได้ยินเสียงเพลง ดนตรีเพราะๆ
อืม
แล้วเราอยากจะใส่เสียงเราลงไปและทุกครั้งเนี่ย
อืม
คราวนี้เนี่ยมันไม่มีชั้นสองชั้นสามพี่เบิร์ดกลัวจะแบบว่าตะโกนมากเลยว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเป็นเป็นเรื่องของ energy power แต่คราวนี้มันเป็นเรื่องของการนัวเนียการฟังแบบ
ค่ะ
อืม
เบาๆซึ่งทุกคนอยากให้ เอาเอาเอาลิงทิ้งไปบ้างให้พี่เบิร์ดแต่งตัวเราเฮ้ยมีคนบอกนะว่า ไม่ต้องแต่งอะไรมากก็ได้ ให้ใส่กางเกงกางเกงกางเกงมวยตัวหนึ่งแล้วเสื้อกล้ามแล้วขึ้นไปก็เอาแล้วโอ้
ค่ะ
น่ารัก
พี่เบิร์ดมี
อืม
แล้วมีเต้นไหมคะอย่าง
เพลงที่ไหน มีเพลงไหนที่เขาขอมาแล้วพี่เบิร์ดไม่เคยร้องบนเวทีคอนเสิร์ตมาแล้ว
มีครับ มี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 เลย
แสดงว่ามีเพลงเก่าๆที่แบบหลายคนคิดถึงก็อยากจะฟังพี่เบิร์ดร้อง
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆนะพี่เบิร์ดเกรงใจนะว่า เราก็อยู่มานาน แล้ว <laughs> พี่ก็รู้ว่าหลายๆคนก็คงรู้จักหลายคนก็คงไม่รู้จักแต่ปรากฏว่าเขารู้จักกันหมดเลยครับ
อืม
แล้วเขาก็รอคอยพี่เกรงใจพี่กลัวว่าสมมุติว่ามีเพลง ช้าๆสักสิบเพลงเรียงกันเนี่ยจะเบื่อไหมเพราะว่าไม่เคยใช่ไหม
อืม
ถามเขาเขาก็บอกว่าไม่มีเขารอคอยกันครับพี่ก็ดีใจดีใจ
อืม
อืม
ครับ
ได้ยินว่าทำใหม่ด้วยใช่ไหมคะพี่ทั้งเพลงแล้ว
อย่าง
ใหม่หมดเลยครับทุกเพลงทุกเพลงที่น้องขอมาทุกเพลงที่จะเล่นคือเรามีการเล่าเรื่องใหม่
ก็
คือเพลงเพลงเดิมเนี่ยถูกเล่าเรื่องใหม่ด้วย orchestration ด้วยด้วยวงก็ใหม่หมดเอี่ยมทุก กระเบียดนิ้วเลยครับทุกคนเลย
ค่ะ อย่างเสียงร้องของพี่เบิร์ดเพราะอยู่แล้วแต่ว่ามีการดึงเทคนิคในการร้องออกมาใหม่ด้วยนะคะ
คราวนี้เนี่ยพี่เบิร์ด <coughs> พระเอกของการของการของ Singing Bird ก็คือการฟัง เพราะฉะนั้นการร้องสำคัญที่สุดนะครับ เราไม่เราไม่ได้แบบว่าโชว์โชว์อะไรมากมายแต่มันก็ต้องมีแหละวะ แต่ว่าแต่ว่าร้องร้องร้องซะเยอะนะครับฉะนั้นพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดต้อง
ค่ะ
ครูโรจน์ติดพี่เบิร์ดเลยครับ ช่วงนี้ติดกัน คือเมื่อเช้านี้เราเริ่มกันตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง พี่เบิร์ดตื่นหกโมงครูโรจน์ก็มาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงเริ่มเริ่มเริ่ม voice training กันทุกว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 ันครับ
ค่ะ ท
เมื่อแล้วอย่างแบบก่อนหน้านี้คอนเสิร์ตห่างกันไม่นานคือไงฮะเราอดใจไม่ไหวหรือว่าอยากจะมีอะไรใหม่ๆหรือว่าไงฮะ
อ๋อที่ที่ที่มีใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ค่ะ
เขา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 ก็ลือกันว่าแกมีร้อนเงินนะ
แกมมี่ใช่ไหมไม่ใช่เรา
ไม่ไม่ไม่มีใครร้อนหรอกเพียงแต่ว่า ก็คือคือมันก็อยากคือพี่เบิร์ดให้สัมภาษณ์ตลอดเวลาว่าพี่เบิร์ดอยากอยู่คนเดียวนาน
ค่ะ
บางทีห้ารอบก็ไปแล้วเจ็ดรอบก็ไปแล้ว
อืม
อือฮึ
แล้วทีนี้จะทำอะไรก็ เลยถามแฟนๆเพลงบอกว่าร้องเพลงอยากฟังเพลง พี่เบิร์ดว่ามันก็ it's right time ก็คือแบบมันถึงเวลาด้วยครับ ที่จะจับเรามายืนเอาลิงมาใส่สูทแล้วก็ยืนนิ่งๆบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะพยายามยืนนิ่งๆให้ให้หล่อที่สุด แต่ไม่รู้จะหล่อไหมวะ
กลายเป็นความยากไหมคะในการ create คอนเสิร์ตออกมา
มันตัวตัวพี่เบิร์ดอะยากครับแล้วก็พี่เบิร์ดว่ามันเคยเป็นลิงอะครับ
ค่ะ
แล้วมันเคย ใช้ใช้ power ไกลๆแต่ว่าคราวนี้อยู่ใกล้ๆกัน มันก็เป็นอีกแบบมันเป็นมันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบที่เราที่เรากำลังค้นหากันอยู่ว่า
แต่แต่ก็มีเพลงเต้นอยู่ด้วยใช่ไหมหรือว่า
อย่าง
มีโอ้โหจะเหลือเลยจ้า
<laughs> อย่างฮอมก็มีผลไหมใช่ไหมคะแบบพี่เบิร์ดเคยอยู่แบบ
ไหน
อิมแพกอะไรอย่างเงี้ยแต่
อิมแพคฮอใหญ่
ใช
ว่ามาเป็นพารา
อืม
่ใช่
กอนแบบต้องแบบปรับอะไรยังไงไหมคะ
ใช่ทุกอย่างต้องปรับหมดเลยครับ คือคือพี่เบิร์ด ยังยังยังงงว่า มันก็ยังตื่นเต้นว่ามันจะยังไงวะ เพราะว่า มันเคยฮอลสูงๆใช่ไหมครับอันนี้ก็เตี้ยลงมาใช่ไหมครับทีนี้เราระบบเสียงจะเป็นยังไง เราก็ต้องเตรียมพร้อมในทุก ๆ เรื่องเลยว่า แต่ก็ลือกันว่าดีใช่ไหมอ่ะเราก็หาหาข้อที่แบบว่าเราจะง่อยตรงไหนดี หรือว่าเราไม่ง่อยตรงไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพยายามพยายามหา แล้วก็ guest ก็ตื่นเต้นกันหมดนักดนตรีก็ตื่นเต้นคนดูก็ตื่นโอ้พี่จะเหลือเหรอวะ
แสอืม
พี่ก็ตื่นเต้นทุกวันทุกวัน
ค่ะ
แสดงว่าพอสถานที่เล็กลงก็จะได้ใกล้ชิดกับพี่เบิร์ดมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อืม
คือคือคือใหญ่พี่ก็พี่ก็ใกล้อยู่แล้ว แต่ว่า คราวนี้พี่ว่ามันใกล้มากเลยนะ นับวันจะใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
อืม
อืม
อ่ะอย่างครั้งนี้มีเพลงพิเศษหรือว่าเพลงที่แต่งขึ้นใหม่ไหมคะพี่เบิร์ด
อ้าวเพลงที่มีนี่ก็ร้องไม่ทันแล้วล่ะครับ มัน
เอาให้หมด
ใช่พี่คือถึงจึงจึงบอกทุกคนว่าเป็น singing bird number one มันต้องมี number two number three แน่ๆเลยเพราะว่า
อืมแสดงว่าวางไว้แล้ว
ใช่ <laughs> เพราะมันเยอะจัดแล้วพี่ว่าพี่พี่
<laughs> ค่ะ
ชอบร้องเพลงนะครับ
อืมแล้ว number one นี้วางไว้กี่ชั่วโมงกี่กี่สิบเพลงฮะ
อืม
เยอะมาก
<laughs>
สี่สิบกว่าเพลงนะ
โอ้
มันจะบ้าบ้าไปแล้ว
สี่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 ชั่วโมงวะฮะ
พี่เล็กพี่เล็ก พี่เล็กก็คือแฟนเพลงอันดับหนึ่งที่พี่ว่าฮะแล้วก็อยากจะแบบอยากฟัง
พี่เล็กเป็นคนขอเอง
อืมเขาไม่ให้พี่เบิร์ดยุ่งเรื่องเพลงเลยเพราะว่าถ้าพี่เบิร์ดยุ่งพี่จะเยอะไปไปเยอะกว่านี้อีก
อืมอืมเห็นได้ข่าวว่าพี่เบิร์ดนี่ซ้อมทุกวันและซ้อมวันละประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงต่อวัน
ใช่ครับคือธรรมดาเนี่ยพี่เบิร์ดก็ อังคารพฤหัสพี่เบิร์ดจะเต้นกับคุณสเวนกับคุณคุณอเล็กซ์อยู่แล้วใช่ไหมครับ เรียนเต้นแล้วก็เรียนร้อง
อืม
แล้วพอจันทร์พุธศุกร์ก็เรียนร้องด้วย พอมีคอนเสิร์ตก็ตายวันเดียวคือวันพุธครับ
อืม
แล้วก็ตรงนั้นก็
จะมีแขกรับเชิญไหมคะพี่
มีครับมีครับ
ค่ะ
ก็มีน้องโตน้องแตม แล้วก็จะเปิดอีกไปเรื่อยๆครับ
อืม
ก็จะมีไปเรื่อยๆ แต่มันได้แค่สามรอบเนาะ
อืม
ที่มันไม่มีแล้วอ่ะ
Number two ต่อไงคะ
yes sir
<laughs> พี่บอยจะใช้เอ่อเป็นคอนเสิร์ตในการแบบว่าใกล้ชิดกับแฟนๆหรือเป็นผลงาน
เป็นความลับอะไรเนี่ย
<laughs> เป็นผลงานให้แฟนๆได้ติดตามซะมากกว่าไปทางคอนเสิร์ตไหมคะหรือว่าจะมีผลงานเพลงอื่นๆออกมาอีก
มีครับมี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 หูตาพี่เป็นประกายเห็นไหมเพราะว่าเพลงใหม่ก็มีมาครับ แต่ว่าเพลงเก่าก็เยอะเหลือเกินเพลงเก่าก็อยากร้องเพลงใหม่ก็อยากบอกทุกคนว่ามันมันมาก มันจะเป็นพี่ชายแฟนจ๋าเลยอะครับ
อื
อืม
อืมเป็นจิโกหนักเข้าไปอีก
ม
ค่ะ
พี่เบิร์ดคือแบบ ไม่มีอุปสรรคในอายุเลยนะฮะดูมีพลังมากขึ้นเนี่ย
ก็เองเองดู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 
เออทำไมดูมีพลังมากขึ้นแบบ
ใช่พี่ว่ามันมันบ้ามากขึ้นด้วยนะ
เออ
อาจจะเป็นเพราะว่า อืมพี่ก็ไม่รู้เราอาจจะอยู่กันนานแล้วเราก็แบบ เราก็แล้วพี่ก็ไม่ใช่รักทางนี้เท่าแค่สัมภาษณ์เนี่ย
อืมอืม
พี่ว่าพี่มาจริงๆอ่ะแล้วแบบเออนับวันมันก็อยู่ ประสบการณ์เรามีมากขึ้นมามากขึ้น เราก็เอาประสบการณ์นั้นมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นจะได้อยู่ด้วยกันตรงนี้นานๆแต่เราก็ต้องไม่ประมาทนะเว้ยเราก็ต้องออกกำลังกายเราก็ต้องอยู่ดีๆกินดีอยู่ดีนะ
อืม อืม
อันเรื่องการดูแลตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
พวกเรา ใช่ใช่ตากล้องตากล้องด้วยนะครับดูแลตัวเองดีๆ
โอเคค่ะเอาฝากแฟนๆมาติดตามเลยแล้วกันค่ะพี่เบิร์ด
อ่าโอเคครับก็มาเจอกันนะครับวันที่เท่าไหร่นะ
ต่ออ่าสอง
สองสามสี่สิงหาครับ และ ถ้าเผื่อมีอะไรที่แปลกใหม่ แล้วเบิร์ดจะบอกก่อน แล้วก็ถ้าหลังจากสิงหาแล้วมีอะไรเบิร์ดจะบอกทีหลัง เออบอกเรื่อง Singing Bird ก่อน Singing Bird ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ มาตั้งแต่กี่โมง
เอาพี่
เมื่อกี้
ครับ